สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงการที่ได้จัดทำไปภายใต้รายวิชาพลเมืองตื่นรู้ Active Citizen โดยที่โครงการของเราจะใช้ชื่อว่าโครงการรถเขียวเลี้ยวทุกคณะค่ะ หลักการและเหตุผล เนื่องจากการเดินทางของนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัย ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ทางคณะผู้จัดทำจึงเล็งเห็นความสำคัญของความปลอดภัยของนักศึกษา จึงจัดทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อลดสาเหตุและจำนวนของอุบัติเหตุ รวมถึงอำนวยความสะดวกในการเดินทางของนักศึกษาในเขตมหาวิทยาลัย ด้วยรถรางประจำมหาวิทยาลัยได้อย่างทั่วถึง จุดประสงค์ของการทำโครงการ อันดับแรก เพื่อให้นักศึกษาทราบตารางเวลาการรับส่งของรถรางที่แน่ชัด อันดับที่ 2 ลดปัญหาการใช้ระยะเวลานานในการรอรถรับส่ง อันดับที่ 3 นักศึกษาสามารถใช้บริการรถได้อย่างทั่วถึง อันดับที่ 4 ลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุจากการเดินบนถนน กลุ่มเป้าหมายของพวกเราคือ นักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ สถานที่ดำเนินการ คือพวกเราจะรวบรวมผลแบบสอบถามจากนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ และประชาสัมพันธ์ในช่องทางสื่อออนไลน์ ขอบเขตของการทำงาน พวกเราเสนอให้จัดทำและปรับปรุงเวลาวิ่งของรถราง และปรับปรุงเรื่องการบริการเพื่อทำให้นักศึกษาสามารถใช้บริการได้อย่างทั่วถึง โดยมีกลุ่มตัวอย่างเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์จำนวน 500 คน ที่มาของการทำโครงการ เนื่องจากในปัจจุบันอุบัติเหตุที่เกิดจากการเดินเท้าและการใช้ยานพาหนะส่วนตัวมีมากขึ้น ไม่เว้นแม้กระทั่งในมหาวิทยาลัย ทางคณะผู้จัดทำเล็งเห็นว่ารถรับส่งในมหาวิทยาลัยมีประโยชน์ และช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางเป็นอย่างมาก ทางคณะผู้จัดทำต้องการพัฒนาให้ระบบรับส่งภายในมหาวิทยาลัยมีประสิทธิภาพจึงเกิดโครงการนี้ขึ้น โดยข้อมูลของรถรางที่เราได้ทำการสอบถามผู้ที่มีความรู้ในด้านนี้ เวลาวิ่งรถจะเริ่มตั้งแต่ 7 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา เวลาชาร์จแบตเตอรี่วันทำการจะเริ่มตั้งแต่ 19 นาฬิกาจนถึง 2 นาฬิกา เวลาชาร์จแบตเตอรี่วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์จะเริ่มตั้งแต่ 16 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกา วิธีการดำเนินงาน ขั้นแรก สอบถามปัญหาการใช้รถรับส่งภายในมหาวิทยาลัย ขั้น 2 สำรวจผ่านแบบสอบถาม Google Form ขั้น 3 เก็บรวบรวมข้อมูลจากแบบสอบถาม ขั้นที่ 4 เสนอผลสำรวจให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง
สรุปจำนวนนักศึกษาปฐมพยาบาลเบื้องต้นปี 2565 เดือนมิถุนายน 38 คน เดือนกรกฎาคม 125 คน เดือนสิงหาคม 175 คน และเดือนกันยายน 92 คน รวมทั้งหมด 430 คน ผลสรุปจากการสำรวจข้อมูล คณะที่กำลังศึกษาอยู่ อักษรศาสตร์ 291 คน ศึกษาศาสตร์ 108 คน จิตรกรรมและประติมากรรม 107 คน วิทยาศาสตร์ 109 คน วิศวกรรมศาสตร์ 107 คน เภสัชศาสตร์ 103 คน มัณฑนศิลป์ 86 คน ชั้นปีที่กำลังศึกษา ปี 1 410 คน ปี 2 180 คน ปี 3 183 คน ปี 4 141 คน ปัญหาที่เคยพบเกี่ยวกับรถราง รถมาช้า รถน้อย คนเยอะ วิ่งไม่ทั่วถึงทุกคณะ รถหมดไวเกินไป จอดไม่ตรงป้าย คนขับพูดจาไม่เหมาะสม รถไม่มีรอบที่ชัดเจน ไม่ทราบว่าเริ่มให้บริการหรือปิดบริการเมื่อไหร่ รถวิ่งไม่สม่ำเสมอ ไม่รู้ว่ารถอยู่ตรงไหนเลยกะเวลาไม่ถูก หมดเวลาขับไว ถ้าไม่ได้ขึ้นรถรางคุณไปเรียนอย่างไร เดิน 669 คน รถจักรยานยนต์ 121 คน รถยนต์ 3 คน จักรยาน 15 คน เดินและรถจักรยานยนต์ 60 คน เดินและรถยนต์ 2 คน เดินและจักรยาน 32 คน รถจักรยานยนต์และรถยนต์ 5 คน เดิน รถจักรยานยนต์และรถยนต์ 2 คน เดิน รถจักรยานยนต์และจักรยาน 2 คน คุณเคยรอรถรางนานเท่าไหร่ 5-10 นาที 351 คน 15-20 นาที 298 คน 25-30 นาที 220 คน 35-40 นาที 31 คน 1 ชั่วโมงขึ้นไป 11 คน หากมีโอกาสขึ้นรถราง คุณคิดว่าควรปรับปรุงในเรื่องใด เพิ่มจำนวนรถ เพิ่มคนขับ เพิ่มรอบรถ เพิ่มที่นั่ง วิ่งทั่วถึงทุกคณะ มีตารางเวลาที่ชัดเจน รถมาตรงเวลาและมีความสม่ำเสมอ คนขับ จอดรับตรงจุดบัสสต็อปเท่านั้น วิ่งในวันเสาร์และวันอาทิตย์ จัดลำดับคิว มีกริ๊งให้นักศึกษากดเวลาจะลงตามจุดต่างๆ ปรับเวลาวิ่งเริ่มเป็น 7 โมง เพราะบางคณะเรียน 7:30 ควรมีระบบ tracking ตรวจสอบในแอปได้ว่ารถมาเมื่อไหร่ แต่ละคันควรบอกเส้นทางที่ชัดเจนว่าผ่านคณะไหนบ้าง จอดครบทุกป้าย ติดแอร์ และนี่คือภาพการดำเนินงาน ขณะปรึกษาหารือกับอาจารย์ที่ปรึกษา และขณะดำเนินงาน มีการโปรโมทโครงการผ่าน IG Account และมีการจัดทำโปสเตอร์เกี่ยวกับโครงการไปติดตามบอร์ดบริเวณมหาลัย
สะท้อนคิด ถอดบทเรียน และผลที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาผู้ดำเนินการจัดโครงการ โครงการรถเขียวเลี้ยวทุกคณะ ทำให้สมาชิกในโครงการได้ความรู้เกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานของรถราง และสถิติอุบัติเหตุทางการจราจรที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัย ได้รับรู้ถึงปัญหาและความเดือดร้อนของนักศึกษา และนำปัญหาที่ได้รับมาแก้ไขอย่างถูกต้อง รวมถึงการได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์การลดอุบัติเหตุภายในมหาวิทยาลัย และเชิญชวนนักศึกษามาใช้บริการรถราง ได้เรียนรู้การทำงานเป็นกลุ่ม และรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองจากกระบวนการดำเนินการ โครงการได้รู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ เช่น การประชาสัมพันธ์ที่ไม่ทั่วถึง การสำรวจปัญหาจากนักศึกษาคณะใดคณะหนึ่งมากเกินไป